คล็อปป์เผยปัจจัยสำคัญจะช่วยลิเวอร์พูลทุบแมนซิตี้ชี้ไม่ใช่นัดตัดสินแชมป์ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจก่อนพาทีมปะทะแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์นี้ ความเคลื่อนไหวก่อนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนี้ ล่าสุดเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่านี่ยังไม่ใช่นัดตัดสินแชมป์พร้อมเชื่อมั่นว่าบรรยากาศที่แอนฟิลด์ช่วยให้ทีมมีลุ้นชนะได้
พู จะ
โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ได้กล่าวว่าการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมใหญ่อยู่เสมอ
เป็น และ
จะเป็นเช่นนั้นตลอดไป มันจะเป็นนัดตัดสินแชมป์ไหม ผมไม่รู้ใครเป็นคนพูดเรื่องนั้น แต่ผมคิดว่ามันยังเร็วเกินไป ผมคิดว่าหลังจบเกมนี้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรไม่มีใครฉลองกันหรอก
คงไม่มี
แต่มันคือสามคะแนน เราไม่ปิดบังว่าเราต้องการชนะเกมนี้ แต่เรารู้ว่ามันยากแค่ไหน
นี้
และเราก็ตื่นเต้นกันจริงๆ นี่คือเกมที่พิเศษมาก และแน่นอนว่าแอนฟิลด์คือปัจจัยสำคัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราอากาศในสเตเดียม
บรรยากาศ
บรรยากาศที่แฟนบอลของเราสามารถสร้างได้ ผมคิดว่าเราไม่เป็นรองที่ไหนเลย แฟนลิเวอร์พูลลุ้นเจอร์เก้น คล็อปป์อัปเดตความฟิตอิบราฮิมาโกนาเต้ก่อนเกมดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือลิเวอร์พูลพูดถึงเรื่องความพร้อมของอิบราฮิมาโกนาเต้
พู ปากกา
หลังคนเก่งก่อนดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ หลังนักเตะได้รับบาดเจ็บมาจากเกมยุโรปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเผยว่าตนยังคงยืนยันไม่ได้เกี่ยวกับสภาพความฟิตของอิบราฮิมาโกนาเต้เซนเตอร์แบ็คคนสำคัญชาวฝรั่งเศสก่อนทำศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่
กับ
สิบ มีนาคมนี้ ทั้งนี้โกนาเต้ได้รับบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกช่วงต้นครึ่งหลังเกมยูฟายูโรปาลีกรอบ
ในเกม
สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรก
ที่ลิเวอร์พูล
บุกถล่มสปาร์ตาปราก ห้าต่อหนึ่ง
เมื่อวัน
พฤหัสบดีที่ เจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ได้กล่าวว่าโจโกเมสสบายดี แต่สำหรับอิบูโกนาเต้ผมไม่รู้ เกมเมื่อคืนวานเขามองโลกในแง่ดีสุดๆคิดว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้องช่วงเวลาที่เหมาะสมที่ขอเปลี่ยนตัวออกจะต้องรับการสแกนแน่นอนผมยังไม่ทราบผล
เขาคิด และใน เขา ซึ่งแน่
ส่วนคนอื่นๆสบายดี โดยปัจจุบันลิเวอร์พูลรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางพรีเมียร์ลีกโดยมี หกสิบสาม แต้ม จากการลงแข่ง ยี่สิบเจ็ด นัดนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยู่อันดับสองแค่เพียงแต้มเดียว